โรงเรียนร่องธารวิทยาตั้งอยู่ที่ สามหกสอง หมู่ สาม ตำบลทรายขาว อำเภอพาน จังหวัดเชียงราย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตสอง ก่อตั้งเมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด มีเนื้อที่ทั้งหมด ห้าสิบสาม ไร่ สามงาน สามตารางวา โรงเรียนร่องธารวิทยาเปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม เป็นโรงเรียนขนาดกลาง มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด สองร้อยแปด คน ครูและบุคลากร มีทั้งหมด สิบเก้า คน ประกอบไปด้วย ผู้บริหาร หนึ่ง คน ข้าราชการครู สิบ คน พนักงานราชการ สอง คน ครูอัตราจ้าง สาม คน ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ หนึ่ง คน พี่เลี้ยงเด็กอนุบาล หนึ่ง คน และธุรการ หนึ่ง คน ปัจจุบันมีผู้อำนวยการสถานศึกษาคือ นายชัยยา วงเวียน ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนร่องธารวิทยา โดยจัดการบริหารสถานศึกษาตามวิสัยทัศน์ที่ว่า มุ่งเน้นพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้คู่คุณธรรม ส่งเสริมการเรียนรวม ผู้เรียนมีสมรรถภาพทางกายที่สมบูรณ์ รักวัฒนธรรมไทย และก้าวทันเทคโนโลยี ภายใต้การบริหารจัดการตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีชุมชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา อัตลักษณ์ของโรงเรียนมีวินัยใฝ่เรียนรู้อยู่อย่างพอเพียง เอกลักษณ์ สุขภาพกายจิตดี กีฬาเก่ง เคร่งวินัย สีประจำโรงเรียน เหลืองน้ำเงิน ด้านกระบวนการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนร่องธารวิทยา จัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สร้างนักเรียนเป็นคนเก่ง คนดี และมีความสามารถ มีการจัดทำหลักสูตรทั้งรายวิชาพื้นฐาน และเพิ่มเติม และจัดกิจกรรมส่งเสริมผู้เรียนในด้านต่างๆ ครูผู้สอนได้นำหลักสูตรไปใช้ในการจัดกระบวนการเรียนรู้ เช่น การสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง ได้ทดลอง นักเรียนสามารถออกแบบการทดลองเรียนรู้ด้วยตนเอง รายวิชาคณิตศาสตร์ มีกิจกรรมที่หลากหลายเน้นผู้เรียน สามารถคิดเป็น คิดวิเคราะห์แยกแยะได้ รายวิชาภาษาอังกฤษ ส่งเสริมทักษะการฟัง การพูด ภาษาอังกฤษตามประโยคที่ต้องการสื่อสาร ในแต่ละระดับชั้น รายวิชาภาษาไทย เน้นผู้เรียนสามารถอ่านออก เขียนได้ และมีกิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน กิจกรรมคำศัพท์พื้นฐาน รายวิชาสังคมศึกษา มีกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และจัดกิจกรรมต่างๆในวันสำคัญ ผู้เรียนได้รับการส่งเสริมให้เป็นคนดี ด้วยวิธีการที่หลากหลาย เหมาะสมกับวัย และส่งเสริมพัฒนาคุณธรรมพื้นฐาน สี่ด้าน คือ ความรักชาติ ศาสตร์ กษัตริย์ ความซื่อสัตย์ สุจริต ความมีวินัย และความพอเพียง รายวิชาคอมพิวเตอร์ มีห้องเรียนให้นักเรียนสามารถสืบค้นข้อมูล มีระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ครอบคลุมทุกพื้นที่ในโรงเรียน รายวิชาดนตรี นาฏศิลป์ ส่งเสริมให้ผู้เรียนกล้าแสดงออกในด้านต่างๆ เช่น การฟ้อน รำ การเต้น และสามารถใช้เครื่องดนตรีต่างๆ ได้อย่างหลากหลาย โรงเรียนร่องธารวิทยา มีหลักสูตรภัยพิบัติ แผ่นดินไหว และภัยท้องถิ่น โดยวิสัยทัศน์ของผู้บริหารสถานศึกษา และวิสัยทัศน์ของโรงเรียนที่เปรียบเสมือนดังเข็มทิศ และเป้าหมายของโรงเรียน ซึ่งได้จัดทำหลักสูตรนี้ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงปัจจุบัน ที่ผู้บริหารและคณะครูทุกคนได้ร่วมกันทำขึ้น ซึ่งบรรจุหลักสูตรเรื่องนี้อยู่ในรายวิชาเพิ่มเติมของหลักสูตรสถานศึกษา ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โดยจัดการเรียนการสอนทุกวันศุกร์ คาบที่หก ทุกสัปดาห์ ดังนั้นเมื่อเรามีหลักสูตรที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอนทั้งระบบ ซึ่งส่งผลทำให้ ลดปัญหาการเปลี่ยนผ่านผู้บริหารครูโยกย้ายเมื่อมีหลักสูตรทุกอย่างยังคงดำเนินต่อไป ครูเกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ทำงานเป็นทีม เกิดทักษะความรู้ความสามารถ และพัฒนานักเรียนต่อไป สามารถต่อยอดความรู้ นำมาสร้างนวัตกรรม เพื่อใช้แก้ไขปัญหาในโรงเรียนได้ นักเรียนเกิดทักษะชีวิต เป็นนักเรียนที่มีทักษะ สาม อาร์ แปด ซี ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด คิดวิเคราะห์ สามารถแก้ไขปัญหา และเอาตัวรอดจากภัยพิบัติในท้องถิ่นที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันได้ สิ้นปีการศึกษา ก็จะมีการฝึกภาคปฏิบัติ แผนอพยพทั้งโรงเรียน ภาคเรียนละหนึ่งครั้ง และทางโรงเรียนร่องธารวิทยา ได้เชิญผู้เชี่ยวชาญจากมหาวิทยาลัย มาร่วม พี แอล ซี กับคณะครูเพื่อพัฒนาและปรับปรุงหลักสูตรต่อไป ในทุกๆปีการศึกษา อีกทั้งรายวิชาเบเกอรี่ ส่งเสริมทักษะด้านอาชีพให้ผู้เรียน และเพื่อความปลอดภัยที่นักเรียนสามารถนำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลายครอบคลุมมาตรฐานการเรียนรู้ตามแนวทาง Active Learning สนับสนุนกิจกรรมด้านต่างๆให้กับผู้เรียนตามความสนใจและความถนัดของผู้เรียน เช่น ดนตรี กีฬา การแข่งขันทักษะวิชาการ และยังมีชุมชนท้องถิ่นเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดโครงการและกิจกรรมการเรียนรู้ เช่น กิจกรรมการศึกษาเพื่อต่อต้านการใช้สารเสพติดในเด็กนักเรียน หลักสูตรแด ประเทศไทย เพื่อให้การจัดการศึกษาเจริญงอกงามได้อย่างเต็มที่ โรงเรียนร่องธารวิทยาจึงได้จัดสภาพแวดล้อมและแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียนอย่างหลากหลาย อาทิ ศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ศูนย์การเรียนรู้ห้องสมุด ห้องเบเกอรี่ สหกรณ์โรงเรียน สนามกีฬา ห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ และห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ด้วยความเชื่อมั่นว่าทุกคนมีอัจฉริยภาพที่แตกต่างกัน การจัดการศึกษาของโรงเรียนจึงมุ่งตอบสนองความถนัดที่หลากหลาย ด้วยการจัดทำโครงการส่งเสริมศักยภาพสู่ความเป็นเลิศ ในทุกสาขาวิชา จัดกิจกรรมเสริมสร้างทักษะชีวิต พัฒนาความคิดสร้างสรรค์ การทำงานเป็นหมู่คณะ และสร้างอุปนิสัยความเป็นผู้นำ เพื่อเป็นฐานรากที่เป็นพลโลกที่มีคุณภาพ และทั้งหมดนี้เกิดจากความมุ่งมั่นและความทุ่มเทของโรงเรียนร่องธารวิทยา ส่งผลให้โรงเรียนร่องธารวิทยาได้รับรางวัลเชิงประจักษ์ในด้านต่างๆ ดังต่อไปนี้ ด้านผู้บริหารและสถานศึกษา หนึ่ง โรงเรียนร่องธารวิทยาได้รับรางวัลครูต้นแบบการศึกษา ด้านนวัตกรรมลดความเสี่ยงจากภัยพิบัติสถานศึกษาปลอดภัยขั้นพื้นฐาน ระดับดีเด่น จังหวัดเชียงราย ด้านครูผู้สอน หนึ่ง ว่าที่ร้อยตรีหญิงเกษยากล้านรงค์ได้รับรางวัลครูดี วิทยาศาสตร์เด่น ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เนื่องในงานสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ วันที่ สิบแปด สิงหาคม ณ วิทยาลัยราชภัฏเชียงราย สอง ว่าที่ร้อยตรีหญิงเกษยากล้านรงค์ได้เข้าร่วมการประกวดระดับภาคเหนือ การคัดเลือกและประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อรับรางวัลทรงคุณค่า โอเบก อวอร์ด ครั้งที่ สิบเอ็ด ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้านนักเรียน หนึ่ง เด็กหญิงปิยธิดา เทพจอมใจ ได้รับรางวัล เหรียญทองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันการอ่านจับใจความสำคัญ โดยใช้เทคนิคบันไดหกขั้น ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตสอง สอง เด็กหญิงภูริชยาอินมา ได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันแต่งคำประพันธ์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตสอง ครูผู้ฝึกสอน นางทรายคำด้วงนิน สาม เด็กหญิงพิชยาสมณี ได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันเรียงความ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงหก ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตสอง ครูผู้ฝึกสอน นางสาวสิริพรอาทร สี่ เด็กชายวัชรกร ทิ้งนุ้ย ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง การแข่งขันคัดลายมือ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตสอง ครูผู้ฝึกสอน นางจิตรดาอินตลัตน์ ห้า เด็กชายปวีกรร้อยเงิน เด็กหญิงภูริชยาอินมา และเด็กหญิงปิยธิดาเทพจอมใจ ชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับภาคกลาง การแข่งขันโครงงานวิทยาศาสตร์ชีวภาพ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีจังหวัดลพบุรี ครูผู้ฝึกสอน นายประทินจันตละ และว่าที่ร้อยตรีหญิงเกษยากล้านรงค์ หก เด็กชายจิรพงษ์จักแก้ว เด็กหญิงพิชยาสมณี และเด็กชายจิรโชติทยธง ชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับจังหวัด โครงงานสเต็มศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ครูผู้ฝึกสอน นางสาวเอื้อมพรเรียบร้อย และนายพรหมพิริยะแหวนหล่อ เจ็ด เด็กชายปวิกรร้อยเงิน เด็กหญิงภูริชยาอินมา และเด็กหญิงปิยธิดาเทพจอมใจ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับจังหวัด โครงงานสเต็มศึกษา ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ครูผู้ฝึกสอน นายประทินจันตละ และว่าที่ร้อยตรีหญิงเกษยากล้านรงค์ แปด เด็กชายกิติพงศ์ศรีทิวงศ์ เด็กชายนนทพัฒน์ศพบง และเด็กหญิงพัฒนันธรรมทัตโต ได้ลำดับที่ สี่ ระดับจังหวัด การแข่งขันตอบปัญหาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ครูผู้ฝึกสอน นางสาวเอื้อมพรเรียบร้อย และนายพรหมพิริยะแหวนหล่อ เก้า เด็กชายประภาวิทย์ศรีอ้วน และเด็กหญิงชันธนพัฒน์วงตุ้ย ได้เข้าร่วมการแข่งขันระดับจังหวัด การประกวดแข่งขันวาดภาพตามจินตนาการทางวิทยาศาสตร์ ด้วยสีชอล์ก ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ครูผู้ฝึกสอน นายเจริญเทพธรรม และนายพรหมพิริยะแหวนหล่อ สิบ เด็กหญิงนลินทิพย์ปันเหมย และเด็กหญิงฝากขวัญกันท่าคำแหง ได้เข้าร่วมการแข่งขันระดับจังหวัด การประกวดแข่งขันวาดภาพตามจินตนาการทางวิทยาศาสตร์ด้วยสีชอล์ก ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ครูผู้ฝึกสอน นางสาวเอื้อมพรเรียบร้อย และนางสาวสิริพรอาทร สิบเอ็ด เด็กชายฮาริสจงรัก เด็กหญิงชยานันท์ชูแพ้ว และเด็กหญิงทิพย์สุวรรณใจมูล ได้เข้าร่วมการแข่งขันระดับจังหวัด การแข่งขันตอบปัญหาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ครูผู้ฝึกสอน นายประทินจันตละ และว่าที่ร้อยตรีหญิงเกษยากาณรงค์ สิบสอง เด็กชายสาธินใจป้อ และเด็กหญิงปิยนุชจันทมาศ ได้เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ แปด ทีมสุดท้ายระดับจังหวัด การแข่งขันทางวิทยาศาสตร์ หนึ่งร้อยแปดสิบ ไอ คิว ออนไลน์ รุ่นทั่วไป ครูผู้ฝึกสอน นายสุรชัยพิยารมณ์ และนางสาวหทัยพรเจริญศักดิ์ สิบสาม นักเรียนโรงเรียนร่องธารวิทยา โดยทีมงาน นิวเจนมิก ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง ในการประกวดหนังสั้น ภายใต้หัวข้อเยาวชนเชียงราย ปลอดภัย ห่างไกลยาเสพติด ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเชียงราย ครูผู้ฝึกสอน นางสาวหทัยพรเจริญศักดิ์ สิบสี่ นักเรียนโรงเรียนร่องธารวิทยา โดยทีมงาน New Gen Mix ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง ในการประกวดคลิปวิดีโอสั้น ภายใต้หัวข้อ วัยรุ่นยุคใหม่ห่างไกลบุหรี่และสารเสพติด ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ขององค์การบริหารส่วนตำบลทรายขาว อำเภอพาน จังหวัดเชียงราย ครูผู้ฝึกสอน นางสาวหทัยพรเจริญศักดิ์ และทั้งหมดนี้เกิดจากพลังทีมงานร่องธารวิทยาที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังในการขับเคลื่อน และพัฒนาการศึกษาอย่างต่อเนื่อง และเป็นระบบ ซึ่งมีผู้บริหารสถานศึกษาเปรียบเสมือนฟันเฟืองหลัก โดยได้รับความร่วมมือจากคณะครู นักเรียน ผู้นำชุมชน ภาคีเครือข่าย ผู้ปกครอง และหน่วยงานต่างๆ ที่ให้การสนับสนุนโรงเรียนร่องธารวิทยาอย่างต่อเนื่อง ด้วยวิสัยทัศน์ของโรงเรียนร่องธารวิทยาที่ว่า มุ่งเน้นพัฒนาผู้เรียน ให้ความรู้คู่คุณธรรม ส่งเสริมการเรียนรวม ผู้เรียนมีสมรรถนะทางกายที่สมบูรณ์ รักวัฒนธรรมไทย และก้าวทันเทคโนโลยี